เป็นอีกครั้งที่เทคโนโลยี VAR สร้างข้อกังขาให้กับพรีเมียร์ลีกและแฟนบอลได้ถกเถียงกัน โดยคราวนี้เกิดขึ้นในเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับวูฟแฮมป์ตัน ที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายได้ชัยไปจากจังหวะจุดโทษในช่วงต้นครึ่งแรก เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่ช่อง Sky Sport ปล่อยคลิปภายในห้อง VAR ที่แสดงให้เห็นภาพของสองผู้ตัดสินกำลังถกเถียงกันอย่างถึงพริกถึงขิงในจังหวะที่พวกเขาตัดสินใจจะให้จุดโทษแก่ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ จังหวะปัญหาเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบสอง ของเกม เมื่อเดนิส ปลาตตัวรุกของจิ้งจอกสยาม พยายามเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ติดบล็อกของแม็กซ์คินแมนกองหลังของทีมเยือนบริเวณท่อนแขนที่แนบลำตัว ก่อนมีคำตัดสินจาก VAR ให้เป็นการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ และนำไปสู่การเสียจุดโทษในที่สุด จะไม่ให้แขนของเขามันยื่นออกมาแบบนี้ได้อย่างไรกัน ถ้าพวกเขากำลังวิ่งอยู่ เจมี่คาร์ราเกอร์ กูรูชื่อดังให้ความเห็นเอาไว้ พร้อมทำท่าประกอบ และแสดงความไม่เห็นด้วย ที่จะตัดสินว่าจังหวะดังกล่าวควรเป็นจุดโทษ ยูริเตเลมองออกมาแสดงความเห็นหลังเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ ยูริเตเลมองลงสนามเป็นแกนหลักในแดนกลางให้กับเลสเตอร์ซิตี้และพาทีมเก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมป์ตันขึ้นรั้งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก พวกเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่สูสีมากๆ พวกเราจัดการกับเกมด้วยการเล่นบอลได้ดีในครึ่งแรก และก็ทำประตูได้ เราน่าจะได้ประตูที่สองจากจุดโทษ แต่โดยรวมผมว่ามันเป็นครึ่งแรกที่ยอดเยี่ยมของเรา สมบูรณ์แบบในการครองบอลและในยามป้องกันเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และในครึ่งหลังมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่ต้องรักษาสกอร์ไว้ และพยายามทำประตูเพิ่ม ซึ่งแม้ทีมเราจะไม่สามารถทำได้ แต่โดยรวมก็โอเค เรารักษาคลีนชีทและสามารถเก็บสามแต้มได้ ศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย และเป็นสัปดาห์แห่งการแย่งชิงจ่าฝูง อย่างดุเดือดกันเป็นอย่างมาก สัปดาห์นี้เริ่มเปิดฉากฟาดแข้งในคืนวันศุกร์ และเป็นเซาท์แฮมป์ตันที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดเซอร์ไพรส์ในช่วง สี่ห้า นัดที่ผ่านมาผงาดไปรั้งจ่าฝูงครั้งแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก หลังเปิดบ้านทุบเอาชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ทั้งๆที่ทีมขาดแดนนี่อิงดาวยิงคนสำคัญ เรียกได้ว่าปีนี้นักบุญมาดีจริงๆ และหลังจากเซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำจ่าฝูงชั่วคราวไปเมื่อคืนวันศุกร์ พอถึงวันเสาร์เอเวอร์ตันที่เตะคู่แรกก็มีโอกาสทวงตำแหน่งคืน หากสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มดิ่งลงเหวได้ แต่ทว่าลูกทีมของคาร์โล อันเชลอตติกลับเล่นผิดฟอร์มพ่ายคารังให้กับปีศาจแดงไปแบบหมดสภาพ หนึ่งประตูต่อสาม อดขึ้นจ่าฝูง แถมกลายเป็นความพ่ายแพ้ สาม นัดติดต่อกันอีกด้วย ข้ามมาวันอาทิตย์สเปอร์ที่ยังร้อนแรงเมื่อบุกไปเฉือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่งศูนย์ เก็บ สาม แต้มขึ้นนำจ่าฝูงได้สำเร็จ แต่ทว่าโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้ขึ้นไปสูดอากาศอันดับหนึ่งได้แป๊บเดียวก็ต้องลงมาแล้วเมื่อเลสเตอร์ที่ฟอร์มกระฉูดในช่วงหลังเปิดบ้านเฉือนชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ทะยานแซงขึ้นไปนำจ่าฝูงแทนแบบสุดยอดและเวลานี้ทีมก็มีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว และในเกมที่สิงห์บลูเปิดบ้านไล่ยิงแซงเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อหนึ่งนั้นฮาคิมซีเยกระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างระดับเทพเหมาแอสซิสต์ไปถึงสองลูกและทั้งเกมก็ช่วยสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีมมาโดยตลอด นอกจากนี้ติโมแวร์เนอร์ดาวยิงทีมชาติเยอรมันก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องทำให้เวลานี้เชลซีเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกกดไปแล้ว ยี่สิบ ประตูด้วยกันแถมอันดับยังพุ่งขึ้นมารั้งอันดับ ห้า ของตารางแล้ว ส่วนหงแดงเกมที่หงแดงบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หากลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปสามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะกลับไปนำจ่าฝูงอีกครั้งแต่ทว่าทุกอย่างก็ที่ทราบกันดีทั้งสองทีมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้ทีมเยือนชวดขึ้นนำไปแบบน่าเสียดาย นอกจากจะอดขึ้นจ่าฝูงเจอร์เกนคล็อปยังต้องมาลุ้นและกลุ้มใจกับปัญหานักเตะบาดเจ็บ โดยคราวนี้เป็นคิวของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาตัวเก่งที่บาดเจ็บในนาทีที่ หกสิบสาม จนต้องเปลี่ยนตัวออกและผลการวินิจฉัยก็ออกมาแล้วว่าเจ้าตัวจะต้องพักยาว สี่ สัปดาห์และพลาดลงเตะแมตช์สำคัญถึง ห้า เกมกันเลยทีเดียว แพทริกแบมฟอร์ดกองหน้าของลีดยูไนเต็ดคงซิง VAR ไปอีกนานเมื่อเจ้าตัวโดน VAR ริบประตูคืนทั้งๆที่ยิงเข้าไปแล้วจากจังหวะที่เจ้าตัวชี้มือบอกให้เพื่อนร่วมทีมส่งบอลไปข้างหน้าซึ่งหลังจากที่ทีมชวดได้ประตูผลสุดท้ายทัพยูงทองก็พ่ายยับเยินต่อคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสี่ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้เกมที่สองติดต่อกัน ส่วนดราม่าแบบสุดๆต้องยกให้เวสต์แฮมเปิดบ้านเจอฟูแล่มตลอด เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมสู้กันได้แบบสูสีทำให้สกอร์เสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ แต่แล้วเจ้าถิ่นก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด เกมทำท่าจะจบลงด้วยชัยชนะของทัพขุนค้อน แต่ในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายทีมเยือนมาได้จุดโทษจากจังหวะเช็คภาพ VAR ทำให้โอกาสลุ้นตีเสมอมาแล้วและก็เป็นอเดโมล่าลุกแมนดาวยิงฟูแล่มที่ขอรับหน้าที่ยิงจุดโทษ แต่ไม่รู้ว่ามั่นใจเกินเหตุหรือฝีเท้าไม่ถึง เมื่อเจ้าตัวโชว์เหนือด้วยการยิงชิปนิ่มๆแบบปาเดนก้าไปกลางประตูแต่ลูกยิงลูกนี้มันดันแป๊กหัวเกือกทำให้บอลลอยเบาขนาดลูคัสฟาเบียนสกี้เจ้าถิ่นที่ล้มตัวไปแล้วยังเด้งขึ้นมาเซฟไว้ได้ส่งผลให้ฟูแล่มพ่ายในเกมนี้แบบสุดเหลือเชื่อ โจนาธาน มอร์แกนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงพอใจ หลังทีมคว้าชัยชนะเหนือลูเวส หนึ่งศูนย์ ในเกม เอฟ เอ Women Championship เลสเตอร์ได้ประตูชัยจากเพจเบลลี่เกลในช่วงครึ่งแรก คว้าชัยชนะ สี่จาก ห้า เกม และทำคะแนนเข้าใกล้เดอแรมจ่าฝูงเหลือเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น ผมพอใจกับชัยชนะในเกมนี้ มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดี เราน่าจะทำประตูได้ สามสี่ ลูกถ้าเราเฉียบคมกว่านี้ ผมคิดว่าเด็กๆต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเธอเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะเคิร์สตี้เลเวลที่เฝ้าเสาได้อย่างสุดยอด มันยอดเยี่ยมกับการคว้าชัยชนะสองนัดติดต่อกัน เราผิดพลาดในเกมลอนดอนดาร์บี้ แต่เราก็แก้ตัวได้ โดยเฉพาะในเกมนี้ที่รูเวสเป็นทีมที่อยู่บนหัวตารางเช่นเดียวกับเรา สามคะแนนในเกมนี้จึงสำคัญมาก ห้านักเตะอังกฤษฟอร์มดีที่ยังไม่เคยถูกเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่จนถึงปัจจุบัน อันดับ ห้า เจมส์จัสตินจากเลสเตอร์ซิตี้ แบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง ของเลสเตอร์ ผู้ที่ฤดูกาลนี้ถูกจับมายืนเป็นแบ็คซ้ายแทนที่เบนชินเวล แต่กลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ตลอด แปด นัดแรก สามารถพาทีมทะยานขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จ จัสตินเคยเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ด้วยอายุที่เกินทำให้เจ้าตัวต้องรอรับใช้โอกาสในทีมชาติต่อไป แต่ด้วยฟอร์มที่ดีวันดีคืนเชื่อว่าอีกไม่นาน แกเรธ เซาเกตคงจะเรียกตัวสู่แคมป์เป็นครั้งแรกอย่างแน่นอน อันดับ สี่ ทาริก แรมตี้จากไบรตัน แบ็กจอมบุกวัย ยี่สิบ ของไบรตันที่แจ้งเกิดกับทีมได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นสุดๆกับทัพนางนวลตลอด แปด เกมแรก แถมยังทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์อีกด้วย จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความเร็วอันจัดจ้าน ไปกับบอลได้ดี บวกกับความมั่นใจอันเต็มเปี่ยมกล้าเล่นกล้าเลี้ยง จนฝีเท้าไปเตะตายักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีม ส่วนสถานการณ์ในทีมชาตินั้นแรมตี้เล่นให้กับสิงโตคำรามมาแล้วแทบทุกรุ่น เหลือเพียงแค่ชุดใหญ่เท่านั้น ซึ่งหากเขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นและพัฒนาต่อไปได้ บอกได้เลยอนาคตทีมชุดใหญ่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน สาม มิเคล อันโตนิโอ จากเวสต์แฮม แข้งสารพัดประโยชน์วัย สามสิบ ที่ถูกจับมายืนเป็นหัวหอกตัวเป้าในฤดูกาลก่อน และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น อันโตนิโอเป็นหนึ่งในนักเตะสไตล์ที่กองหลังหลายๆคนไม่ชอบ เพราะมีทั้งความแข็งแกร่ง ชนไม่มีล้ม รวมถึงสปีดที่ได้ออกตัวก็ยากที่จะไล่ทัน ดูได้จากหลายๆเกมก่อน แม้แต่ทีมใหญ่ๆยังถูกเจ้าตัวเล่นงานมาแล้วทั้งสิ้น เสียดายที่จนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้รับโอกาสในการรับใช้ชาติแม้แต่เกมเดียว สอง โอลี่ วัตกินจากแอสตันวิลล่า หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีที่แอสตันวิลล่าทุ่มเงิน สามสิบ ล้านปอนด์ดึงมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งแจ้งเกิดได้สำเร็จจากการยิงแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลในเกมที่เอาชนะไปได้ เจ็ดสอง เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แถมตลอด สิบ นัดรวมทุกรายการ เขาซัดไปแล้วถึง แปด ลูกให้กับสิงห์ผงาด น่าสนใจว่าด้วยฟอร์มอันร้อนแรงตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมา เซาเกตจะเริ่มหันมาสนใจในตัวเขา เหมือนกับที่เพื่อนร่วมทีมอย่างแจ็คเกลีดเพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติได้ไม่นานนี้หรือไม่ อันดับหนึ่ง แพทริกแบมฟอร์ดจากลีดยูไนเต็ด หัวหอกทีมยูงทองวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่เคยเป็นเด็กปั้นของเชลซีมาก่อน แบมฟอร์ดระเบิดฟอร์มเก่งพาลีดยูไนเต็ดเลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกด้วยผลงาน สิบหก ประตูในปีก่อน แถมซีซั่นนี้ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ด้วยการซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก แปด นัดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ในนามทีมชาติแบมฟอร์ด เคยติดทัพสิงโตคำรามในชุดเล็กมาแล้ว แต่ด้วยฟอร์มแบบนี้รวมถึงสไตล์การเล่นของเขา ก็มีโอกาสที่เซาเกตอาจลองเรียกตัวไปใช้งานอยู่บ้างเร็วๆนี้